นี่นะครับจะเห็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้เก่าๆก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับที่เขายังจัดแบบรูปเดิมๆไว้ นะครับเป็น ย้อนอดีตไปก็จะเหมือนว่าเป็นตลาด100 ปี ก็จะเห็นเขาทำสะพาน ทอดไปยาวเลยทีเดียวครับไป เลาะริมน้ำท่าจีนไปโน่นนะครับ ดูบ้านเรือนที่เขา อยู่อาศัยกันนะครับ หลายปีเลยทีเดียว เป็นวิถีชุมชนที่ อยู่กันมาเป็นร้อยๆปีวันนี้เป็นยังไงบรรยากาศเดี๋ยวเราเข้าไป เดินเข้าไปที่นั่นกัน นี่นะครับก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อนครับที่นี่ก็จะมี ขายขนมอาหารการกินก็จะเป็นแบบในเชิงอนุรักษ์เชิงแบบโบราณโบราณนะครับ เป็นห่อหมก
กรุงเทพมหานคร ช่วยขยับรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อาจจะเป็นข้าวเกรียบอะไรเป็นขนมของฝาก
นี่มาชิมนี่หน่อย
อะไรครับเป็นอะไร
กุนเชียงปลา
กุนเชียงปลา อันนี้ทำเองเหรอครับ
ทำเองดิคะ
อ๋อกุนเชียงปลา
จ้ะ อ่ะ ชิมสิชิมสิ
เดี๋ยวชิม มาเที่ยวตลาด
แล้วนี่ยิ่งอร่อยใหญ่เลย
100 ปีสามชุกนะครับของฝากเยอะแยะเลยก็อย่าลืมนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับผมนำสื่อตรงนี้นะครับให้ได้รับชมกัน อร่อยครับ โอกายศาสตร์ก็มี
เจ๊จ้ะ
เนี่ย
ชิมได้เลย
เป็นของที่ย้อนยุคที่โบราณเราครับขอบคุณครับ
ทำไมลองกินไม่รู้
ค้าขายมาที่นานยัง
เป็นเกิดที่นี่ไง
เอาเกิดที่นี่เลยเป็นคนสามชุก
สามชุก
แต่พูดเสียงไม่เน่อเนาะ
ถ้าสามชุกจะไม่เนย
ไอ้คนจีน
คนจีนไม่สามชุกจะพูดเสียงนี้หมด
อ๋อครับ
สีประจัน เดิมบางนางบวชนี่เนยหมดเลย
เนอขึ้นไปทางด่านช้างไปโน่นน่ะ
เนยเขาเนยหมดมีสามชุกที่7 อำเภอมีสามชุกอำเภอเดียว
ไม่เนอ
ไม่เนย
บอกว่าแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนั้นไป
<laughs>
โรงพยาบาลเขาบอกว่ามาจากสุพรรณเขาบอกเราพูดเสียงเหนือให้ฟังมันพูดไม่ได้มันก็บ้านเราพูดอย่างนี้เราก็บอก
อ๋อเราพูดอย่างนี้
เราพูดอย่างนี้ตั้งแต่เล็กจนโต
นี่เหมือนคนแบบไม่ใช่ภาคไอเป็นภาคกลางนะภาคกลางไอภาคกลางแบบไม่เนออ่ะ
มี
ปกติสุพรรณจะเนอ
เราพูดกับคนทุกคนจะไม่มีเนย
ครับ <laughs> อ๋อ
ไม่เนย
บอกว่าแล้วผมเดินมาปากซอยแล้ว
ไม่ใช่คนท่องเที่ยวเนี้ยต้องไม่ค้า ที่เกิดที่นี่อ่ะ
เกิดที่นี่
สามชุกจะไม่เนย
ครับ ขอบคุณครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับเดี๋ยวเดินเที่ยวก่อน
ฝันหลังหวยออกแล้วก็บอก
นี่ขนมเป็นขนมที่ย้อนยุคข้าวหลาม
แบบไหม
ข้าวหลามแตกมัน
ได้รับรางวัลแชมเปี้ยน
มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับทุกๆคนที่อยากจะมาเที่ยวตลาด 100 ปีสามชุกนะครับมีขนมที่ย้อนยุคจากโบราณ อันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองเลยค่ะ ขนมมาใหม่ๆเลยนะคะ
เนี่ยนะครับเป็นธรรมชาติไม่ชาติจริงๆได้ใช้ไม้ไผ่ ทำเป็นตะเข่ง
จดอนุสิทธิบัตรเจ้าแรกเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วสิ
นี่ปลาย่าง
ไม่นะคะ ใช่ถูก
เนี่ยคนขายก็ดูก็รู้ครับว่า ย้อนยุคไปถึง 70-80 ปีจริงนะครับ เป็นคนที่พื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่
สามชุกในพูดไม่เนอเนาะ
แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่บ้านไร่เนี่ยอยู่บ้านไร่อยู่ติดด่านช้างเนี่ย
อ๋อ
ถ้าด่านช้างผมก็ไปด่านช้างผมจะพูดเนอ
ตาม
<laughs> สามชุกนี่
ตาม
สามชุกนี่จะไม่ค่อยเนอกันนะ
ตามเข้าไป
นี่แหละครับครับขอบคุณมากเลย
แล้วมากันเยอะไหมเนี่ย
มากันผ่านมาจากกรุงเทพ นี่นะครับใครจะไปแกง นำไปย่างไปป่นหรือว่าไปแกงใส่ผักหวานป่า เพราะในเขตไปอำเภอด่านช้างก็มีผักหวานเยอะแยะ นี่เลย
เพิ่งจะออกมาว่าน
<laughs> ครับ
ดีแล้ว
ออกเยอะแล้วเดี๋ยวนี้มันเขาปลูกขายกันเยอะแล้วครับ ตลาดนี้ยาวไปถึงโน่นไหม
ยาว สุดแค่ขอบมันแหละ
อ๋อไปเราเดินไปเรื่อยๆ นี่ครับเป็นของฝากที่จากสาร เนี่ย มาดูหมวกใบนี้ที่เนี่ยเอาไปใส่เหมือนอาแปะ นะไปเท่าไหร่ครับ150 ไม่
เล็กกว่านี้ก็มีก็ถูกกว่านี้
อ๋ออันนี้เป็นรับมา ทีหนึ่งเนี่ยเหมือนคุณจีนใส่เลยแบบย้อนยุค เนี่ยหมวกท่านขุนก็มี อันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
เองครับ
เป็นข้าวหมาก อ๋อขายเป็นชุดขายเป็นชุดเหรอ
ครับแบบกระปุกก็ขาย
อ๋อกระปุกขายยังไงอะ
กระปุกละ5 บาทครับ มันยังกินไม่ได้นะกินได้พรุ่งนี้เป็นมันข้าวหมากใหม่เพิ่งทำเมื่อวาน
เหรอ ข้าวหมากใหม่โอ้ต้องเอาไว้กี่คืนนะ
ไว้คืนนี้คืนพรุ่งนี้ถึงจะกินได้
ไอ้ยังกินได้เลยใช่ไหม
ยังครับรุ่นเดียวกันหมดครับเพราะไม่อยู่ไม่ได้ออกมาขายไปอาทิตย์เดียว
อ๋อเหรอ อ๋อต้องไปหมักไว้กี่คืนหมักไว้กี่คืน
เปลี่ยนพื้น คืนนี้คืนเดียว
อะไรไหมคะ
โอ้อะไรเอ่ยบะจาง
ข้าวไม่จานนี่ละคะ ข้าวห่อใบบัวป้าจากจ้า
บะจาง เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ทำเองเหรอ
จ้า
อันนี้ข้าวห่ออะไรนะ
ข้าวห่อใบบัว
โอ้ที่ได้ยินมีกี่เจ้าในที่สามชุกเนี่ย
สองค่ะ
เหรอของป้าอะไรเจ้านึงก็ผมไม่เห็นเลย อ๋อ อันนี้เสียทีทำแล้วที่เนี่ย ตอนทำใหม่ๆทำแล้วก็มานึ่งใช่ไหม ขายยังไงครับเนี่ยห่อ
40 บาทจ้า
40 บาท
จ้า
ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ค่ะ
อ๋อให้ดูอย่างนี้เลย
จ้าเนี่ยเครื่องเลยค่ะ
อ๋อเครื่องแบบนี้
จ้า
ใช้ ใบตอง
ใบบัวค่ะ
อ๋อใบบัว ห่อละ40 บาทผมลองชิมสักห่อนะ
ได้
ข้างในเปิดแล้วจะเจอแบบนี้ใช่ไหม
จ้า
อ๋อมา
จะกรีดเลยไหมล่ะคะ
ฮะ
จะกรีดเลยไหมล่ะ
กินเลยกินเลย
อ่า
อยากดูอยากดู เอามากรีดดูให้ดูเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ นี่นะครับอย่าลืมครับมาที่สามชุกนะครับตลาดร้อยปีก็จะมีแปลกๆแบบนี้แหละ
รับอะไรดี
คะ
ดูเลยนี่แหละ
กี่ลูกคะลูกสั่ง
ใช้ใบบัวธรรมชาติไม่ชาติทำ
จ้า
โทษนะคะอันนี้เขาห่อใบบัวเหรอ
จ้า
โอ้ใบบัวนี่แหละครับขึ้นชื่อลือชาที่สามชุก
ร้านยินดีค่ะ
ตลาด 100 ปีเหรอคะ
ตลาดร้อยปี
จ้า
ค่ะ
แบบย้อนยุคแบบโบราณ
อ๋อดั้งเดิม
ครับเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ โอเคใส่ถุงเลย
ลุงโกแวะกินเที่ยว